หมวยเล็กสุภาพร อัศวเดชกำพลนะคะวันนี้หมวยเล็กจะมาคุยในเรื่องหัวข้อที่ว่าคุณเห็นด้วยไหมคะว่าการจ่ายที่ไม่เคยขาดทุนคือการลงทุนกับสุขภาพ ส่วนการจ่ายที่ไม่เคยได้อะไรกลับมาคือค่ารักษา เห็นด้วยไหมคะแล้วทำไมหมวยเล็กถึงพูดอย่างนั้นล่ะคะมาเข้าเรื่องกันนะคะ สาเหตุที่หมวยเล็กพูดอย่างนี้เพราะว่าหมวยเล็กคนหนึ่งแหละ หมวยเล็กคนหนึ่งสวัสดีค่ะน้องบัวหมวยเล็กคนหนึ่งเลยค่ะที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า หมวยเล็กเนี่ยมีโรคประจำตัวเนาะ หมวยเล็กมีโรคประจำตัวที่ มีโรคประจำตัวตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่ ลิ้นหัวใจรั่วตั้งแต่ ไทรอยด์ทำงานน้อยใช่ไหมแล้วก็ลุยจางตั้งแต่เด็กๆเลยนะถ้าจำความได้ก็6 ขวบเลยเนี่ยก็รักษาหาหมอกินยามาตั้งสารพัดแปดสวัสดีค่ะน้องบัว หมวยเล็กนะก็รักษากินยาหาหมอมาแม่หมวยเล็กก็พาหมวยเล็กไปหาหมอตั้งแต่หมวยเล็กจำความได้ตั้งแต่6 ขวบเลยนะ6 ขวบนะจนถึงทุกวันนี้45 ปีแล้วนะ แล้ว ตั้งแต่ที่หมวยเล็กหาหมอมาเนี่ยหมวยเล็กที่หมวยเล็กเห็นมาพาหมวยเล็กไปหาหมอมาตั้งแต่เด็กเนี่ย6 ขวบจนถึงปัจจุบันนี้ หมวยเล็กก็เห็นว่า ตั้งแต่ที่หมวยเล็กกินยามาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้หมวยเล็กก็ไม่เห็นว่ามันจะหายเลยนะกินยามาเนี่ย กินยาเท่าไหร่มันก็ไม่หาย มีใครเป็นอย่างนี้มั่งไหมคะกินยามาตั้งแต่เด็กอะค่ะมีใครเป็นเหมือนหมวยเล็กบ้างไหมกินยาตั้งแต่จำความได้แต่6 ขวบจนถึงวันทุกวันนี้ มีไหมคะ แล้วทั้ง การที่เป็นลิ้นหัวใจรั่วไทรอยด์ทำงานน้อยเนี่ยมันก็มีแบบว่าผลข้างเขาเรียกว่ามีผลข้างเคียงของสุขภาพตั้งหลายอย่างเนี่ยต้อง รักษาตั้งหลายวิธีมันก็ไม่ดีขึ้นเนี่ยแบบว่า ไอ้ผลข้างเคียงของไทรอยด์เนี่ยพูดผลข้างเคียงของไทรอยด์ด้วยนะผลข้างเคียงของไทรอยด์ก็มีทั้งท้องผูกด้วยมีทั้งแบบว่า ตัวเล็ก การเจริญเติบโตช้าการเจริญเติบโตช้ากว่าคนทั่วไปตั้งแต่ อย่างเช่นว่าตอนป.5 อย่างเงี้ยสูงแค่110 เซนน่ะ โอ้ทำไมตัวเล็กจังวะต้องตัดชุดใหม่เลยอ่ะ แล้วก็แบบว่า ต้องกินยาหาหมอเพื่อให้มันสูงขึ้นนะแล้วพอกินยาให้สูงขึ้นมันก็มีทำให้เราแบบมือเท้าใหญ่เนาะ แล้ว ยังมีอีกมันก็ทำให้เราแบบว่า พูดไม่ไหว อย่างเช่นว่ามีความเข้มข้นของเลือดน้อยด้วยเนี่ยแค่22เนี่ยทำให้เราพูดไม่ไหว พูดเป็นประโยคยาวๆเหมือนที่หมวยพูดอยู่ตอนนี้พูดไม่ไหวนะตอนแต่ก่อนเนี่ย เหนื่อยมากให้ได้แต่ยิ้มใครพูดอะไรด้วยยิ้มยิ้มอย่างเดียวเพราะว่าพูดกับเขาไม่ไหวหรอกยิ้มอย่างเดียวคนเลยให้ฉายาว่าเฮ้ย ไอเนี่ยมัน robot ชัดๆเลยแม่งทำอะไรโคตรช้าเลย แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะว่ามันคือผลข้างเคียงของสุขภาพตัวหมดเลยเนี่ยที่ทั้ง ทำอะไรเฉื่อยชาพูดอะไรก็ไม่ไหวเพราะมันเหนื่อยแล้วก็นอนก็ไม่หลับท้องก็ผูก อาทิตย์นึงเนี่ย3 วัน 4 วันก็ยังขับถ่ายไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้ยแม่งเอ้ย อาจจะพูดไม่เพราะนะคะหมูเล็กอาจจะพูดไม่เพราะแต่หมูเล็กก็อยากจะให้เข้าถึงพี่ๆน้องๆนะคะ <laughs> ทีเนี้ย ก็ต้องกินยาอ่ะลองกินวิธีแบบว่าม้าพาไปหาหมอแม่หมอจีนเนี่ยเคยไหมแบบหมอแม่อย่างเงี้ย เอ๊ะกินหมอแม่มันก็ไม่เห็นจะหายเลยเราไปหาหมอดีๆทั้ง7ย่านน้ำมหาสมุทรเนี่ยที่ว่าเขาว่ามันเก่งมันดีที่สุดเนี่ย ม้าพาไปเนอะ มันก็ไม่เห็นจะดีขึ้นเลยลงทุนไปเท่าไหร่แล้วแหละถามจริงที่หมูได้เล่ามาเนี่ยลงทุนไปตั้งเท่าไหร่แล้วล่ะมันตกลงมันคุ้มค่าไหมวะเนี่ยคุ้มค่าไหมเนี่ย ไม่เห็นดีขึ้นเลยจนมาวันนึงเนี่ย มันมีหมอแม่คนนึงนะต้องเล่าเท้าความนิดนึงก่อนนะว่ามันมีหมอแม่คนนึง เขาก็บอกหมูเล็กว่าหมูเล็กหาหมอแม่คนสุดท้ายนะหมูเล็ก ไปหาหมอแม่คนสุดท้ายเขาบอกว่าสวัสดีค่ะจิ๋ว สวัสดีค่ะน้องเจนนี่ เขาบอกว่าหนู การที่หนูกินยาหาหมอแม่มาหลายสำนักแล้วใช่ไหม หนูกินยาหาหมอแม่มาหลายสำนักใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นใช่ไหมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าสิ่งที่หนูเป็นอยู่อ่ะทั้งลิ้นหัวใจรั่วทั้งไทรอยด์ทำงานน้อยทั้งโรคซีดที่หนูเป็นอยู่อ่ะ หนูกินยาหมอแม่ไปมันก็ไม่หายหรอกเพราะสิ่งที่หนูเป็นอยู่สิ่งที่หนูเล็กเป็นอยู่เนี่ยคือมันเป็น ลึกถึงระดับเซลล์อะค่ะ มันเลยไม่หายหมูเล็กต้องหาวิธีอื่นที่มันเข้าไป ดูแล ถึงระดับเซลล์นะมันถึงจะดีขึ้นนะ ตั้งแต่นั้นมาหมูเล็กก็เลยไปบอกแม่หมูเล็กก่อนว่ามา หมอแม่เนี่ยเขาบอกว่าหมูเล็กไม่จำเป็นต้องกินยาหมอแม่แล้วหรอก เรากินยาหมอแม่ไปก็เท่านั้นแหละกินไปก็ไม่หายมาดูสิหมูเล็กกินแม่พาหมูเล็กไปหาหมอมาต้อง หลายสำนักก็ไม่หายอ่ะ ไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะไม่เห็นเคยได้หยุดกินยาสักทีเลยอ่ะมีกิน แล้วดูนะที่สำคัญนะแต่ก่อนนะถ้ายังไม่ได้รู้จักพวกอาหารซ่อมเซลล์ นั่นน่ะ ต้องกินยาโรคประจำตัวแล้วกินยาผลข้างเคียงรวมต่อวันเนี่ย10 เม็ดนะ แต่ว่ายังไม่รวมถึงยาหมอแม่นะยังไม่รวมนะให้กินรวมยาหมอแม่ด้วยโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมมันเยอะขนาดนี้ว่าแค่ยาหมอแม่คุณคิดคุณเคยกินไหมยาหมอแม่เนี่ยมันต้องกินที่เป็นกำๆเป็นดำๆหนึ่งนั่นแหละตั้งหลายเม็ดเลยแล้วแค่อ้าปากกินเข้าไปหรือว่าไปต้มเอาอย่างเงี้ยโอ้ย บลมจะเหม็นแบบว่ากั้นหายใจก็แล้วก็ยังไม่หายเหม็นน่ะ ต้องแบบว่าแอบกินลูกอมเพิ่มแบบ อยากจะเททิ้งให้ได้เลยนะแต่พอหลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจากนั้นมานะ หมูเล็กก็ได้รู้จักอาหารซ่อมเซลล์นี่ก็ไปซ่อมร่างกายตัวเองนะเอาไว้หมูเล็กจะมาเล่าให้ฟังนะอาหารซ่อมเซลล์นะที่หมูเล็กใช้เนี่ยมันเลยทำให้หมูเล็กดีขึ้นแล้วทีนี้หมูเล็กจะมาเข้าเรื่องต่อที่ว่าที่หมูเล็กบอกว่าหมูเล็กมี เรื่องของไทรอยด์ทำงานน้อยที่หมูเล็กแบบว่า อือไม่ออกอ่ะอือไม่ออกสัปดาห์นึงเนี่ยก็แบบ อือแค่วันละ 1-2 ครั้งอ่ะในสัปดาห์นึงมี7วันใช่ไหมสัปดาห์นึงมี7วันแล้วหมูเล็กอ่ะ ก็ อือไม่ออกอ่ะ3วันผ่านไปก็ยังอือไม่ออก4วันผ่านไปก็อือไม่ออกเอ๊ะแล้วทำไง 3-4 วันนั้นน่ะคุณรู้ไหม 3-4 วันถ้าหมูเล็กไม่ได้อือออกเนี่ยถ้าหมูเล็กไม่สามารถอือออกได้เนี่ย ในช่วง 30 วันนั้น1เลยหมูเล็กนอนไม่หลับทรมานมากเลยเพราะว่ามันมีแรงดันน่ะแรงดันอยู่ในร่างกายอ่ะแล้วมันแบบว่าเอนตัวนอนเงี้ยแบบนอนไม่ได้ทั้งคืนเนี่ยทั้งคืนนั้นไม่ต้องนอนค่ะแล้วแบบว่าตื่นขึ้นมาได้แบบ อย่ามาเข้าใกล้หมูเล็กเชียวนะหมูเล็กจะแบบวีนใส่อย่างแรงเลยเพราะอารมณ์ไม่ดีอ่ะขับถ่ายไม่ได้อ่ะขับถ่ายไม่ได้ นะขับถ่ายไม่ได้แล้วทีนี้อ่ะเราไปหาหมอ หมอโรคหัวใจเขาก็จะบอกว่างั้นหนูเอายาถ่ายไปกินแล้วกันนะยาถ่ายที่หนูเคยกินเนี่ยชื่อดาวคนแหลกโอ้โห หมอคะทำไมหมอถึงให้ยาหนูมากินแรงจังเลย เวลาที่กินยาดาวคนแหลกแล้วเนี่ยนะมันรู้สึกว่าทั้งแบบปวดบิดทั้งแบบมวนท้องและที่สำคัญมันบีบหัวใจอ่ะโอ้ยทรมานยกกำลังสามเลยอ่ะนะ แล้วกว่าแล้วถึงจะขับถ่ายได้มันทรมานยกกำลังสามอ่ะ เสร็จแล้วทีนี้หมูเลยก็เลยแบบเปลี่ยนวิธีงั้น ตอนหลังหมูเลยได้รู้จักพวกดีท็อกเนาะก็กินดีท็อกมาตั้งหลายรูปแบบเลยเนี่ยสารพัดยี่ห้อเลยเนี่ยแต่ หมูเลยกินตั้งแต่ที่หมูเลยกิน ดีท็อกมาตั้งหลายยี่ห้อเนี่ย หมูเลยก็แบบพยายามกินแล้วกินแล้วกินอีกแต่ว่าลองหยุดดูนะลองหยุดดูบ้างว่าทำไม หยุดแล้วถึงขับถ่ายไม่ได้ ทำไมหยุดดีท็อกหยุดกินดีท็อกแล้วขับถ่ายไม่ได้ หรือว่าขับถ่ายแล้วกลายเป็นว่า มีเลือดออกด้วยอ่ะ อุ้ย ทำไงอ่ะไม่เอาอ่ะกลัว กลัวไม่เอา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 อ่ะหาใหม่หาใหม่หาดีท็อกใหม่หาดีท็อกแบบใหม่นะเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเรากินดีท็อก ต่อเนื่องทุกวัน มันจะทำให้เราลำไส้ขี้เกียจใช่ไหม เฮ้ยไม่เอานะก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้อยากให้ใครมาว่าเราแบบนั้นแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นนะ เสร็จแล้ว ก็สรรหากินทุกตั้งหลายยี่ห้อเลยนะที่เคยกินมาเนี่ยแต่บางยี่ห้อมันก็ บางยี่ห้อก็อร่อยบางยี่ห้อก็อย่างที่บอกขับถ่ายไม่ได้บางยี่ห้อก็กินแล้วโอ้ มวนท้องโครดเหมือนกินยาเลย ทรมานมาก นะ อ่ะ ถามก่อนนะที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยคุณคิดว่ามัน หาความคุ้มค่าเจอหรือยังคะหาความคุ้มค่าเจอหรือยัง ยังไม่เจอเลยใช่ไหม ทีนี้มาถึง ล่าสุดเนี่ยนะล่าสุดของตั้งแต่ ปีที่แล้วเลยนะปีที่แล้วเดือนประมาณเดือน7นะประมาณเดือน7ต้องเท้าความอีกนิดนึงว่าปีที่แล้วตั้งแต่เดือน5นะขอเท้าความอีกนิดนึงว่าปีที่แล้วเดือน5เนี่ยหมูเล็กนะหมูเล็กเนี่ยก็แบบว่ามีความคันอยู่ในตัวจากผลข้างเคียงของไทรอยด์ หมูเล็กก็แบบไปเล่าให้หมอฟังหมอคะทำไมหมูเล็กเนี่ย คันจังเลยอ่ะหมูเล็กเคยไปอ่านใน Google มาเขาบอกว่าที่หมูเล็กคันเนี่ยเพราะว่าหมูเล็ก มีผลกินยาไทรอยด์แล้วเธอทำให้หมูเล็กคันเหรอทีนี้แต่ก่อนหมูเล็กกินยาไทรอยด์ชื่อ เอลท็อกซินทีนี้พอเราไปเล่าให้หมอฟังว่า เราอะคันหมอก็เลยลองเปลี่ยนยาให้หมูเล็กกินเปลี่ยนชื่อยาจากเอลท็อกซินเป็นยูไทล็อกนะโอ้โห ไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้เชื่อไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่า ไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมูเล็กเนี่ยจะแพ้ยากับเขาด้วย แล้วเนี่ยพอหมูเล็กกินเปลี่ยนยาไทรอยด์ชื่อเอลท็อกซินมากินเป็นยา ยูไทล็อก โอ้โหตั้งแต่กินวันแรกเนี่ยแบบคัน24ชั่วโมงหน้าบูดหน้าเบี้ยวคันอย่ามาเข้าใกล้หมูเล็กเชียวนะหมูเล็กคันอย่างแรงแล้วตอนคืนก็นอนไม่หลับอ่ะ คันหัวจดไปเท้า ยักยักตลอดเวลาเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ เสร็จแล้วหมูเล็กก็ยังไม่รู้อีกว่าหมูเล็กเป็นอะไรหมูเล็กก็ไปพยายามหาสรรหาอะไรมากินเอ๊ะหรือว่าหมูเล็กเนี่ย มีพยาธิหรือเปล่ามีพยาธิในร่างกายไหมทำไมมันดุกดิกดุกดิกตลอดเวลาเลยคันไปหมดทั่วทั้งร่างกายเลย ก็ลองหาซื้อยาพยาธิถ่ายพยาธิมากินเนี่ย มันก็ไม่ได้ผลทีนี้ เราต้องไปเจาะเลือดใหม่ เราต้องไปเจาะเลือดในเดือนมิถุนายนกับหมอโรคหัวใจ หมอก็แบบตกใจเฮ้ยทำไมค่าไทรอยด์หนูมันตกลงขนาดนี้แล้วแบบเสียงหัวใจ มันดิ่งลงอ่ะ มันทำให้ผู้เกิดผลข้างเคียงอีกโอ้ย โอ้ย มันไม่มีอะไรคุ้มค่าเลย นะ เสร็จแล้วมาต่อ หมอบอกว่าถ้าเดือน มิถุนายนเนี่ยหนู คือมิถุนายนไปเจาะเลือดใช่ไหมแล้วมันไม่ดีขึ้นทีนี้หมอว่าเอางี้นะเดี๋ยวหนู ลองกินต่อไปก่อนนะถึงเดือนกรกฎานะถึงเดือนกรกฎา ว่าหนูจะค่าไทรอยด์จะขึ้นดีขึ้นไหมเราก็แบบว่าทนกินไปเลยรู้ไหม มันไม่ดีขึ้นแล้วมันก็คันตลอด อย่างนี้เลยอ่ะหน้าตาอย่างนี้จริงๆเลยนะตอนนั้นน่ะที่แบบแพ้ยายูไทรอยด์แบบหงุดหงิดอย่างแรงอ่ะ ก็กินยาหมูเล็กกินยาด้วยความที่หมูเล็กคันมากนะคันตลอดเวลาหน้าบูดหน้าเบี้ยวอย่างเงี้ยกินยาแก้คันนะตอนนั้นน่ะ20กว่าเม็ดต่อวันน่ะ กินยาแก้คันอย่างเดียวนะ20กว่าเม็ดต่อวันน่ะ ฟังดูใหม่นะย้ำอีกครั้งนะกินยาแก้คันน่ะ20กว่าเม็ดต่อวันน่ะโอ้โห ยังแล้วก็รวมต้องกินยาไทรอยด์ต่างหากนะ1เม็ด2เม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วรวมยาแก้คันอย่างเดียวนะยาแก้คันน่ะ20กว่าเม็ดเพราะว่าอยากให้หายคันน่ะทำไมมันไม่หายคันน่ะทีนี้ไปถึงเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วก็ไปหาหมอใหม่เจาะเลือดกับหมอโรคหัวใจว่า หนูยังคันอยู่เลยหมอหนูยังไม่หายเลยอ่ะ หมอก็เลยโอ้อย่างนี้ดีกว่านะหนูรีบกลับไปหาหมอไทรอยด์ด่วนนะทีนี้อ่ะอีกอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเราก็กลับไปหาหมอไทรอยด์หมอก็งงเฮ้ย ทำไมหนูครั้งนี้มาหาหมอเร็วจังเลยหมอหนูคันหนักมากเลยตั้งแต่หนูกินยายูไทรอยด์เนี่ยหนูเป็นอะไรอ่ะหนูรู้สึกว่าหนูมีพยาธิเดินอยู่ทั่วร่างกายทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างแล้วหนูก็คันแบบหนูนอนไม่หลับอ่ะหนูกินยาแก้คัน20กว่าเม็ดน่ะ นะ เฮ้ย ฟังแล้วเหนื่อยแทนไหมล่ะ มันอยู่ตรงไหนความคุ้มค่าเนี่ย <laughs> นะ เสร็จแล้วทีนี้มาหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหมูเล็กก็ได้รู้จักตัวเนี้ยหมูเล็กได้รู้จัก อุ๊บดีท็อกจากน้องบัวเพราะว่าหมูเล็กเล่าให้น้องบัวฟังว่าหมูเล็กเนี่ยแพ้ยาไทรอยด์อ่ะแล้วแบบกินยา20กว่าเม็ดน่ะต่อวันน่ะไม่รวมยาไทรอยด์นะ กินยาแก้คันอย่างเดียวนะ20กว่าเม็ดน่ะ ไม่รวมยาไทรอยด์นะยาไทรอยด์แค่เม็ด2เม็ดน่ะนะแต่ยาแก้คันน่ะปาไป20กว่าเม็ดต่อวันไอ้บ้าเอ้ยมันกินเข้าไปได้ยังไง นะหลังจากนั้นมาหมดเลยเนี่ยก็เลยลองสั่งซื้ออุ๊บดีท็อกมากินเนี่ยแหละเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราอ่ะ กลัวนะกลัวตับไตจะพังเหมือนกันนะแล้วก็น้องบัวบอกว่าถ้าหมูเล็กกินถ้าพี่หมูเล็กได้กินอุ๊บดีท็อกแล้วมันจะได้เข้าไป ล้างมันจะค่อยปรับสมดุลลำไส้ปรับสมดุลลำไส้ปรับสมดุลการขับถ่ายให้หมูเล็กเนี่ยกลับมาขับถ่ายเป็นปกติให้ดีขึ้นนะแล้วก็จะได้เข้าไป ล้างพิษในหลอดเลือดเข้าไปล้างพิษในระบบตับไตเข้าไปล้างพิษในลำไส้เขาก็เข้าไป antioxidant ด้วยนะ ทีนี้หมูเล็กก็ลองกินทุกวันเลยนะกินทุกวันเลยเพราะว่าหมูเล็กเนี่ยกลัวตับไตพังหมูเล็กไม่อยากไปฟอกไตค่ะหมูเล็กกลัวค่ะ นะ ทีนี้ มากินกัน มากินกันนะมากินกัน มากินกันนะ หลายๆคนเนี่ยก็จะถามเลยมานะ ว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา กลับมาแล้ว หลายๆคนเนี่ยถามเลยว่าเล็กอุ๊บดีท็อกเนี่ยมันกินแล้ว มันจะอืดมันจะบวมไหมมันจะมีวุ้น มันจะหนืดมันจะเหนียวไหมดูนะดูนะดูนะคะดูดูดู หมูเล็กจะเทให้ดูนะ เนี่ย อุ๊บดีท็อกมันก็เป็น มีส่วนผสมที่เป็นพรีไบโอติกด้วยนะคะ เป็นพรีไบโอติกนะปรับระบบการขับถ่ายได้ดีด้วยนะ แล้วเชื่อไหมตั้งแต่หมูเล็กกินอุ๊บดีท็อกแบบว่าทุกวันเลยนะ ในช่วงแรกนะที่หมูเล็กแบบว่าตั้งใจกินอุ๊บดีท็อกเนี่ย ตอนแรกๆหมูเล็กก็สั่งจาก1กล่องนะด้วยงบประมาณที่แบบว่า มันก็มีน้อยต้องใช้สอยประหยัดนะตอนแรกๆเนี่ยก็แบบว่าลองซื้อทีละกล่องทีละ2กล่องทีละ3กล่องมานะจนถึงหมูเล็กก็เลยตัดสินใจซื้อ5กล่องมากินเลยนะแล้วก็กินทุกวันเลยนะ3กล่องแรก นี่ทุกวันเลยหลังจากนั้นมาหมูเล็กก็เลยลองนะลองที่แบบว่าห่าง ลองหยุดกินอุ๊บดีท็อกเป็นบางวันนะแล้วหมูเล็กก็สังเกตตัวเองดูว่าถ้าหมูเล็กหยุดกินอุ๊บดีท็อกแล้วหมูเล็กจะขับถ่ายเป็นยังไงบ้างเฮ้ย ปรากฏว่ามันขับถ่ายได้เป็นปกติเลยว่ะมันแบบไม่ต้อง ขี้ไม่ต้องมาอยู่ในห้องน้ำแบบขี้เบ่งเป็นเวลานานๆไม่ต้องแบบ หน้าบูหน้าเบี้ยวอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยอ่ะ แล้วแบบถึงเข้าห้องน้ำถึงเวลาเข้าห้องน้ำปั๊บมันก็แบบแป๊บเดียวมันก็ขับถ่ายได้สบายๆไม่มีอาการปวดบิดไม่มีอาการมวนท้องแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ เนี่ยดูสิ น้ำเนี่ยสีเขียวใสแจ๋วเลยนะหอมก็หอม แล้วก็มีไฟเบอร์อยู่ในนั้น ด้วยไฟเบอร์ของผักผลไม้ธัญพืชตั้ง 1825 มิลลิกรัมเนี่ยหมูเล็กเองอะบอกเลยนะหมูเล็กเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กินผักผลไม้ธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบกิโลกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะว่าเราอยู่แถวเยาวราชเนอะเราก็กลัวว่า ผักผลไม้ที่เรากินเข้าไปอะแล้วเราก็ฟังข่าวมาอยู่เรื่อยใช่ไหมว่าเรากลัวว่าผักผลไม้ที่เรากินเข้าไปมันจะเป็นของปลอมที่แบบคนจีนเอามาทำขายหรือเปล่าวะหรือว่าผักผลไม้พวกเนี้ยมันแถมยาฆ่าแมลงมาหรือเปล่าวะโอ้ย ไม่เห็นคุ้มเลยงั้นไปกินอุ๊บดีท็อกดีกว่านะอ่ะชนแก้วกันค่ะ หอมอร่อย หมูเล็กมีสินค้าพร้อมส่งด้วยนะ อุ๊บดีท็อกเนี่ยถ้าใครสนใจอยากซื้ออุ๊บดีท็อกกับหมูเล็กเนี่ยกล่องหนึ่ง690 บาทมี5ซองนะคะ แต่ถ้าซื้อ5กล่องมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่ 3,000 บาทประหยัดไปตั้ง400กว่าบาทเลยนะ ได้ว่า ค่าส่งออกเองนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะที่คุณจะต้องออกค่าส่งเอง ถ้าเรากินผักผลไม้ทั่วไปตาม ผักผลไม้อ่ะที่เขาบอกว่า เราต้องกินให้ครบ5หมู่อะไรอย่างนั้นน่ะ พี่คิดว่าพี่จะเจอสารพิษปนเปื้อนไหมคะคุณน้องคิดว่าคุณน้องจะเจอสารพิษปนเปื้อนไหมคะแต่ถ้าคุณน้องได้กินอุ๊บเนี่ยค่ะคุณน้องคุณพี่ได้กินได้ล้างสารพิษได้ดีท็อกทุกระบบเลยนะคะรวมถึงระบบหลอดเลือด ระบบตับไตระบบลำไส้แล้วก็ได้ antioxidant จะได้ต้านอนุมูลอิสระจะได้ล้างสนิมในร่างกายด้วยนะโอ้ยคุ้มมากกว่ากินยาหลายเท่าเลยนะถ้าฟังที่หมวยเล็กแชร์แบ่งปันมาวันนี้แน่ค่ะนะ ถ้าสนใจ อยากซื้อ ถ้าสนใจอยากซื้อจะกินไปอุ๊บดีท็อกกับหมวยเล็กก็ โทรศัพท์มาสั่งซื้อได้นะคะ 062-996-3991 หรือ 099-807-4968 หรือทักมาที่ inbox นะคะหรือว่าจะไปทักแชทที่ Line ID lpd41 ก็ได้นะคะวันนี้หมวยเล็กก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ